สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสงครามที่มันเดือดระอุที่สุดเลยนะครับ ดูฉากสงครามเราก็รู้แล้วนะครับ ว่าเดือดขนาดไหนนะครับ โดยเกมนี้จะมีชื่อเกมว่า WarPips นะฮะ <laughs> ทำไมชื่อมันไม่โหดเลย เรามาลองลุยกันเลยครับ นี่ครับ เล่นโหมด Conquest New Game เป็นระดับ Sergeant แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ เราก็เล่นไม่เป็น ตั้งชื่อกันเนาะ โอ้โห เราต้องตั้งชื่อเป็นช่องของเราเลยครับ กองทัพ CatSlam ฮะ CatSlam Army โอ้แล้วเสียงระเบิดอะไรเนี่ย สัญลักษณ์ของเราเป็นรูปงูเขียวนะครับ และทหารฝั่งข้าศึกจะใช้สีแทนตัวเองว่าสีเหลืองนั่นเองนะฮะ โอเค วันนี้คือภารกิจที่เราต้องไปลุยเหรอ เราจะไปสู้กับพวกแบบทหารเถื่อนนะครับ และอาวุธที่เราจะต้องเตรียมไปมีอะไรบ้าง นี่ครับ ทหาร เป็นทหารปืนสั้นนะครับ ปืนยาว เอานี้ไปด้วยครับ ป้อมปืนกล แล้วก็รั้วลวดหนามนะฮะ อุ้ย อันนี้อัปเกรดได้ไหมเนี่ย เกมนี้เรายังไม่มีเงินอัปเกรดนะครับ เราลองไปลุยภารกิจกันก่อนเลยครับ ลุย deploy จัดไป connecting ภารกิจเรียบร้อย เตรียมลงสนามรบ และนี่คือสิ่งที่เราต้องป้องกันนะฮะ เป็นยานเอาไว้ส่งสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเค เตรียมตัวบุกได้ครับ อันนี้คือแผนฝั่งศัตรูเฮ้ย ทหารศัตรูโจมตีมาแล้วเหรอ ส่งทหารหน่วยกล้าตายของเราลุยไปก่อนครับ นี่อัปเกรดยศให้ด้วยสามยศ มีเงินหนึ่งร้อยจัดการมาเลย พลทหารเรา หุย <laughs> พลทหารเราตายง่ายจัด น่าจะสู้ไม่ไหวครับ โอ้โห ปืนฝั่งข้าศึกนี่มันแรงมาก นี่เอาปืนกลไปเลยครับ รัว เราตั้งบังเกอร์ครับ เราปืนกลไปติดตั้งตรงบังเกอร์ให้ทหารเราใช้โจมตีได้นะครับ อย่าไปยอมแพ้มัน โจมตีมันเข้าไป ลุย เพิ่มยศไปอีก นายทหารทุกคนจะต้องได้รับยศเพิ่ม โอ้โห ยิงไส้แตกเลยเหรอ เพิ่มยศแป๊บเดียวยังโหดครับ นี่ครับ ติดตั้งปืนเข้าไปด้วย นี่นายมายิงตรงนี้ดิ เออ นั่นแหละ เตรียมตัวบุกเข้าฝั่งศัตรูนะครับ ส่งทหารไปเพิ่มเติมนะฮะ เราเข้ามาประชิดเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคน โอเค นี่อัปเกรดให้ซื้อคนได้เพิ่มนะครับ โอ้โห ไปสองคนเลย ลุย ถึงฝั่งข้าศึกแล้ว มาอย่างเร็ว อุ๊ย แล้วยิงระเบิดโดนตัวเอง โอ้โห โจมตีเข้าไปเรื่อยๆครับ ไม่มีทหารข้าศึกมาป้องกันแล้วนะครับ ในจุดๆนี้ ของเราสบายแล้ว โอ้โห ยิงแบบชิวๆเลย ฝั่งข้าศึกไม่มีใครมา และทหารหน่วยที่สองของเรามาสมทบเพิ่มเติมนะครับ โอ้โห เรียงหน้ามาแล้วครับ นายหาที่หลบด้วยดิ <laughs> อันนี้ไม่ต้องหลบอะไรทั้งนั้นครับโจมตีอย่างเดียว ลุยเข้าไป โอเคภารกิจแรกเรียบร้อย พังอย่างเร็ว อัปเกรดความแข็งแกร่งของทหารเรานะครับอันนี้ได้ทหารใหม่มาเพิ่มเติมเหรอ นี่คือภารกิจต่อไปที่เราจะลงนั่นเองฝั่งตรงข้ามมีรถ <laughs> อันนี้ใช้รถขนทหารหรือเปล่า ไหนซื้ออะไรได้เพิ่มมั่ง จัดไปครับ อัปเกรดอัปเกรด โอเคถ่ายแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการโจมตี ลุยทุกคน เราจะต้องเสียสละชีพเพื่อป้องกันประเทศของเราภารกิจใหม่มาแล้วนะครับอยู่บนเกาะเหมือนอีกเช่นเคยนะครับแล้วเราต้องป้องกันตรงนี้ไว้ให้ได้ แล้วฝั่งตรงข้ามก็มี เป็นแก๊งรถถังเหมือนเดิมครับอืมมาเลย ส่งทหารราบไป นายเอาไปสองยศอัปเกรดตังค์เพิ่มเลยนะครับติดตั้งจุดป้อมปืนนะครับเพื่อป้องกันฝั่งตรงข้ามเข้ามา ยิงสกัดไว้ดีมาก เฮ้ยนายไม่ <laughs> นายไม่มีการหลบหลีกอะไรเลยเหรอโอ้โหมันไม่มีบังเกอร์ไว้หลบอ่ะเนี่ย อัพเงินเพิ่มกันครับ เรามีเงินเพิ่มเราจะได้เอาไว้ใช้ซื้อทหารมาเพิ่มเติมนะ เฮ้ย มีรถเข้ามานะครับ โห ทุกคนโจมตีรถเข้าไปเลย ยิงสกัดไว้อย่าให้มันเข้ามาได้ โหทหารฝั่งตรงข้ามเยอะมาก ไม่ไหวแล้วส่งหน่วยไรเฟิลไปเลย มาแล้วครับหน่วยไรเฟิลระยะการยิงนี่จะหวังผลได้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอ้ยิงรัวจะจัด เอาระเบิดไปกินเฮ้ย รถมันเตรียมจะขนมาแล้วเหรอ ติดตั้งป้อมปืนตรงจุดนี้เพิ่มนะฮะ ลุยเข้าไปทุกคน ใช้ไรเฟิลสองตัวนะครับรถมันระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งตรงข้าม โดนทหารปืนกลของเราโจมตีเข้าไปนะครับ บุกถึงฝั่งตรงข้ามอย่างเรียบร้อยนะครับไปเร็วมาก ทหารฝั่งตรงข้ามที่ไส้แตกกันอุ๊ยโดน shotgun ยิง งานงอกแล้ว โอ้โห มี shotgun ไรเฟิลเราก็ไม่น่าสู้ได้นะครับ ป้อมปืนของเราทำงานได้ดีมาก ส่งทหารราบบุกเข้าไปอีก ทหารราบกำลังทยอยเดินเข้าไปอยู่นะครับ ทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมฝั่งข้าศึกกำลังจะมา โยนระเบิดเข้าไปเลย โอเคซื้อทหารเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ โอ้อันนี้หลบอยู่หลังบังเกอร์นะครับไม่สามารถถูกโจมตีได้นะครับ เดินยึกยักไปยึกยักมานะครับหลบการ โจมตีของฝั่งตรงข้ามนะ อัปเกรดยศเพิ่มเติมให้ด้วย ไป unit ของเรา rank สูงนะครับความเชี่ยวชาญทางด้านสงครามมีมากขึ้น ถึงฝั่งเป้าหมายแล้ว โอ้ยตรงนี้ติดตั้งปืนได้ไหมเนี่ย จะได้ช่วยทหารเรายิง โอเคติดตั้งได้เอาแล้วครับ ถึงฐานทัพฝั่งศัตรูเรียบร้อยนะครับกำลังประชิด ยิงเข้าไปทุกคนยิงเข้าไปดีมาก โอ้โห สบายสบาย อัปเกรดความแข็งแกร่งเพิ่ม เฮ้ยใช้ชิปหกสิบห้าเหรอเกราะกันกระสุน โห เอาละครับ ทหารเราโหดแน่นอนครับมีชุดเกราะกันกระสุนครับต้องใช้ถังน้ำมันกับถังสารเคมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับลองดู เอาไปหมดทุกอย่างนี่แหละ Connecting เรียบร้อย ภารกิจนี้ต้องข้ามสะพานด้วยนะครับ โอ้โหน่าจะเป็นความลำบากอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราต้องข้ามสะพานไปฝั่งนู้น เอาแล้วงานยาก ไปทหารราบสามนาย ถังแก๊สพิษลงตรงไหนได้บ้างเนี่ย อุ้ย ไม่โดน <laughs> เอาไปสามแรงนะครับ โหเราปล่อยแก๊สพิษไปทางฝั่งนู้นแล้วครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหมันสู้เราไม่ได้หรอกแรงเราเยอะ ปล่อยสารเคมีตรงนี้เลยนั่นแหละดีมาก โอ้โหมีระเบิด <laughs> เฮ้ยทำไมทหารเรารอบนี้มันดุจังอะ ติดตั้งป้อมปืนเลยสองป้อม อุ้ยแล้วเราจะไปโดนตรงแก๊สพิษได้ไหมเนี่ย ตรงสายฝั่งตรงข้ามมันโดนแก๊สพิษเรานะครับเลยตายเร็วโอ้โหหวานหมูจัด อัพแรงไปเป็นร้อยตีเรียบร้อยนะครับ โอ้สบายสบายครับแบบนี้ ผมว่า <laughs> แล้วมันระเบิดทหารเราไปด้วย ทหารเราอาจจะเก่งเกินไปครับ เฮ้ยมีหมาสุนัขตำรวจด้วยเหรอ <laughs> เท่เกิน ซื้อตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้โหไปเลยครับ นี่ครับเน้นทหารล้วนๆแล้วก็มีโดรนโจมตี เอาละครับ เจอเราแน่ อุ้ยเป็นเกาะใหญ่เหรอ มี ภูมิอากาศนี้แบบฝนตกด้วยนะ โอ้โหเอาทหารโล่ไปได้สองคน อัปเกรดเงินก่อนครับ นี่เอาไปคนนึง เดินเข้าไปให้คนที่ถือโล่นำไว้เฮ้ยฝั่งนั้นมันมีคนเยอะจังเลย <laughs> มาห้าคนของเราไปสามสู้ได้ไหมเนี่ย โอเคโล่กันไว้ไม่ต้องกลัวยิงมันไปเลยเรามีเสื้อเกราะกันกระสุน โอเคสบายสบายครับ ทหารเรานี่แบบ ความสามารถเยอะกว่าเยอะ ได้เงินมาอีกร้อยห้าสิบ โหเกาะโล่แบบ อยู่ได้ยาวๆซื้อคนเพิ่มครับเอาโล่ไปสองคน โหเราถือโล่เราเราไม่กลัว <laughs> โดนระเบิดเข้าไปดิ โอ้โห ทหาร หน่วยโล่มาอีกแล้วครับหน่วยสวาทถือโล่ครับ ไอ้พวกโจรถือเอ้ยโล่ทะลุ งานเข้าครับโล่ทะลุ บุกเข้าไปไม่ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างตึงพอสมควรนะ โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่แบบขึงกำลังทหารไว้แบบ เข้าไปยากอยู่นะครับ เราต้องสะสมเงินให้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ไปเลยปืนหนัก heavy gun นะครับ เราส่งหน่วย heavy gun ไปแล้ว น่าจะเคลียร์พื้นที่ได้ละโอ้โห อันนี้รัวยิงกันแบบว่าไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับโอ้ยโดนคามิกาเซ่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไม่เยอะพอที่เราจะใช้โดรนโจมตีนะฮะ เอา heavy gun ไปอีก เฮ้ย ตอนนี้ก็น่าจะสบายแล้วนะ เรารอทหารปืนหนักของเรากำลังค่อยๆเดินมาฮะ โอเค ถึงฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยครับ ถ้ามีทหารฝั่งตรงข้ามออกมาอีกก็เอาคามิคาเซ่ลงไปเลย นี่โจมตีตรงจุดนี้ โดนมาแล้วจ้าอมเอาไม่โดน <laughs> เล็งพลาดไปหน่อย โอ้โห ส่งกองทหารไปเพิ่มเติม ปืน heavy gun มาแล้วครับ รัวจัดๆ เพราะว่าเราใช้คนที่ถือโล่นำหน้าไว้นะครับ ป้องกันกระสุน อันนี้ heavy gun กำลัง reload กระสุนนะครับ ปับปับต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 ับอืมหวานหมูจัดจัดแบบนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะครับ และภารกิจต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจอีก กลับมาเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน